สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้มาพบพ้อกับโตนพรัตน์พี่น้องครับผม เดี๋ยวอันนี้ยังก็ว่าหันก็เป็นจังไดก็ คือหัวสะอีกสะอ้อยจะเป็นพอใจครับเจ้าสันเด้ ป้าไก่แห้งหัวดี
กำลังแกะเพลงอยู่
โอ้สร้างคนตัวเหลีย
แม่กำลังพากันนัดบ่องขึ้นอยู่
ป้าเจ้าร้องให้ข่อยฟังด้วย
เขาก็ได้ว่าขี้ไล่ไปแล้วหรอก
มีมึงบาทนี่พี่น้อง
เบิ้ง ตัว
เออ
บอบอ
เดี๋ยว จะต้องมานั่งของน้ำไฟที่เราไป
ลอยคนนางน้ำดีดี
หันหน้าไปหัน
เอาว่าเบิ้งมาเดี๋ยว
เออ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 นี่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 
มองหน้ากันดีๆนะ ดีๆฟังเขาเขาไม่ได้คือเขา ผู้ใดหรอกห้ามหนีอีสาน
ไม่ได้ว่าสักหรอก
ก็ลอยเลียนดีดีดอก
ให้ไปความว่าน้องเบิ้งว่าคือน้องข้ามเบิ้ง
ป้าตั้งหลักบ่ทันเลยวะ
เอาว่าเบิ้ง
เอาไหมตั้งหลักไหมตั้งหลักไหม เออ
หายเหม็นหรือยังคะ ดมเอาแล้วก็กินเข้าไป มันอีซีเหม็นกินเข้าไปแล้ว
แม่ป้า
เออ
อะไรแม่ป้า
ตัว
มาค่ะเดี๋ยวจะพูดเรื่องกฎหมายโปสเตอร์วันที่6นะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ
หนึ่งสองสาม
มันบ่แม่น
มาครบกันหรือยัง
ออกเนื้อๆจากหน่อยแม่ตัวจะเห็นดูป่ะ
ให้เป็นสินะ
เออเอาไอ้เจ้า เจ้าเฮียเลย
พระเอกบอก
อยากลองคือกดต้นส
พระเอกบอกเพลงสีคือค่ะ
เออเนาะปาก
เพราะเราตอแหลบอก
แมนเอา
ว้าย
ปากบอกพีดไปไม่ได้ว่าบอแมน
รับมุก
เอาว่าเบอร์หนึ่งสองสาม
บอกอะไร เออตอแหลเนาะ
เอาคันแบบฉบับไอ้บอมมาร้องมาจากไหนเพลงสร้างคนต่อแหล ตั้งหลักดีๆเด้อ
ดีๆแล้วขาห่างกันเนี่ย
ค่ะ เสร็จหรือยังคะ
ทั้งสิประสุมทั้งดมขี่ซะกันพี่น้อง เอาหมอลำหลายๆคนดมขี่ซะกันป้าเจ้าผู้ใหญ่ก็มูเจ้าต้องดมหลายก็มู
ผมอยู่ในพระนางดมขี่ครับ
เออ
โอ้ที่เท่าไหร่มาจิไปเป็น มาจิไปเบิ้ง
มันขี่ผู้ใดก็ขี่เหม็นพะโล้เนี่ยมันขี่พัสมารีหมู่บ้านนี่ตีคนขี่ไม่ปาก
อุ้ยถึงหัดกับเมียนกันสนั่นพี่น้อง
โอ้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ตาย เอามาถือ
มันโบกไม่ได้นี่แหม่
มองไม่
ปาดเหม็นปานขี่
เอาก็ขี่เนาะป้าเจ้าก็ได้ ขี่ซะจะเงียดนี่แหละ เจ้าก็ขี่ผู้ใดแน่เนาะ
ผู้ใดมากินขี้ย้ำคนดูด
แม่จะแค่หนัง
ผู้ใดมาดูสอบยังคนกิน
อ้าว
ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นอีกแล้ว
สองก็แข่งกัน
จะคลิปแล้วพวกมือนี่
บาเซลดิ
พี่น้องมึงรู้ล่ะ
บ่ปิดดังจังใดพี่
เจ้าบ่มีเขาบ่มีบ่
เมียนอยู่
เขาบ่มีมือ
เมียนอยู่อดเอา เพื่อคลิปเนาะเออ
ใครจะถ่ายชุดร้องเพลงบ้าง ผู้ชายผู้หญิง ก็ถ่ายทุกคนนั่นเอง
เอาไปโซ่ภาคไปสัก
จะถามว่า
จะมาถ่ายต่อ ขี่แล้วจังไทย
ฮะ
เข้าเหม็นขี่จังไทย
ชอบเป็นขี่จังไทย
บ่ค่อยเหม็นบ่มีความบอกพี่น้องเอ้ยเป็นแคน
เอาพี่น้องครับผมพ่อๆกันตอนนั้นเพื่อนดูดซ่วมแล้วพี่น้องครับผม
กุหลาบเลยเมื่อกี้
ไปแล้วพี่น้องครับผม
อันนี้คือเตาหอมมันบอก
ไปแล้วพี่น้อง รถเฉพาะกิจพี่น้องครับผม
ขอดู
เดียว
มีชุดร้องเพลงทุกคนใช่ไหมคะ
มีครับ
ขอดูได้ไหม ลูกก็ได้
มึงบ่ได้ไปเลย
เอาชุดใหม่ไม่มีเหรอ หมายถึงว่าจะถ่ายชุดใหม่หรือชุดเก่าหรือว่ายังไง
ชุดใหม่
ขอดูหน่อยว่าใครจะถ่ายชุดไหนบ้าง
ชุดใหม่ไม่เสร็จ
ซื้อของมาขายไม่ขาดถามมา
ชุดใหม่ไม่เสร็จ
ขายบ่กัน
จะบอกว่าถ้าสมมติใครได้ร้องเพลงด้วยกัน ก็ต้องใส่เหมือนกันนะคะ
ป้ามันเศร้าเหม็นแล้วเด้ป้า
คนเดียวกันนะคะ
ป้าไก่มันเศร้าเหม็นแล้วเด้เออ
เอาเดี๋ยวสิบอกแต่ตอนนี้คือให้เบิ้งไปก่อน
โอ้ยแต่คนนู้นขี่ติดทอดอะนะเจ้าเห็นไหม
ว้าย
เห็นมันเป็นโทษเดียวกัน
เจบกันแล้วเนาะป้า
อยากเบิ่งว่าสุดผู้ใดมันเป็นจังไง
ก็ต้องเช่า ก็ต้องเช่า
แต่ชุดร้องเพลง
จะว่าแต่ของพระเอกนั่นเป็นหมอลำซิ่งเขาปล่อยหมอลำซิ่งใจหิว
ให้กันอยู่สองคนเรา เอาคักๆเลยห้องมือนี่
ไปเข้าห้องน้ำกันไปไปทายกันไป ไปกันอีกซื่อๆไปสีสื่อสีสื่อตัวของ
ว้ากันเขาห้องกันสองคนเขาก็ไม่ได้ไทยหรอกค่ะ เขาเห็นแนวอื่นเหรอเนาะ
ไทยตัวนอก
อืม
เขาเล่นก้อนแล้วเขาอยากตด
มาโอ้ย เนาะอย่าไปโว้หาตัวกับขี่อยู่
ในลองลองพี่เบิ่งดู
ต่อแล้วไม่รู้
โอ้ก็จะต่อแล้วครับต่อแล้วเนี่ยอยู่เนาะ
คักต่อเนี่ย เอาเปลี่ยนแล้วนี่
เปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่าแบบ
ให้รบกวนต้องไปหาเด้อมั้งอีหลีให้รบกวนต้องเตย
ต้องเห็ดปากที่ไหน ตอแรกเขาก็ธรรมดาละเขาเฮ็ดบ่ได้คือมันนั่น
เจ้าต้องมึง ว่าเห็ดปากจังไดแล้วเขาสิออกเสียงสั่น
โต
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าปากมันมีเอกลักษณ์ที่เห็นไหมดูเห็นไหมดูป่ะ เออเอาของข้างในได้ปะเนี่ยนั่นมับนั่น
มันจะไปน้ำปากเอา
ก็จะงูฉี่ไก่วะพี่น้อง ปากเนี่ยมันก็งูฉี่ไก่
มันจะไปน้ำรูปปากเอา
โอ้
เอาให้ฟังดู บ่ขโมย เอาละไง ปากกู
คือตอนเนี่ยคือแบบว่าให้แบบ ตอนแรกนี่แม่ให้เขาแบบใส่จินตนาการ
เออเออ
ตอแลอันเจ้าบ่ได้ได้ลองเจ้าร้องมาด้วย มันบ่ได้เจ้าต้องว่าไหม
วางไหน
เจ้าร้องมาตอแหลเด้อ
ตอแหล
เออเดี๋ยวว่าสิ
เออ
ว่าตอแหลแบบนี้
ตอแหล
เออไหนร้องมาไปเลย
ตอ
โอ้ อันนี้มันเป็นตอแข้งตอขาแม่
เออเออ
ตอแหล
เออเออ
เจ้าร้องมาตอแหลด้วย
ตอแหล
ได้ได้ด้วยตอแหล
ตอแหล
เออ
เฮ้ย
ได้เอาน้องมาเบอร์
ตอ
ตอแข้งตอขา
แล้วเฮ็ดบ่ได้แบบต่อแบบนั้น เอาลองแบบฉบับเจ้าดูป้า
ชุดร้องเพลงใครผู้ชายมีใครยังไม่มีไหมคะ
หนูครับ
มีใครยังไม่
โอ้ย
พอได้ร้องเพลงป่ะ
ได้แล้วเนาะ
ร้องเพลง
รักพังหลังสงกรานต์
ถ้าไม่สมมติว่าถ้าไม่มีร้านอ่ะเดี๋ยวพี่แนนให้ก็ได้
เข้าได้ไหมฮะ
ฮะ
เข้าได้ไหม
เช่าพี่เหรอ
นี่พี่น้องครับผมบรรยากาศนะครับผมกระซิบบรรยากาศ
แกสิยืมเพื่อน
มวลนะครับผมเฮฮานะครับผม ไอ้โลโก้กับโตกับที่หาถ่ายคลิปไปมือๆแล้วพี่น้อง
ไปในทางที่ทางเดียวกันนะก็เลยอยากรู้ว่าเผื่อบางคนใส่มามันไม่พอดีหรือว่ามันไม่สวยมันไม่เข้ากับตัวเอง
บรรยากาศพี่น้องครับผม
แล้วทรงผมนะคะ ผู้ชายเซ็ตผมมาดีๆนะ
เอ้า อยู่ในตัวเราเสยตัวเนี่ย
หรือมีใครจ้างช่างไหมคะ
กับน้องไพลิน น้องเฟส แล้วก็
ถ้าใครเซ็ตผมไม่เป็น ออกมาสำนักงานเดี๋ยวเซ็ตให้
น้องสดิ้งเออน้องสดิ้งกับน้องสดิ้งซะนะ
เอาสเปรย์กับหวีมาด้วย เพราะว่าไม่มี ไม่อยากเห็นจริงๆอยากเห็นชุดร้องเพลงของทุกคนนะอยากให้มันถ่ายแบบเป็นแบบ เซตเดียวกันเหมือนของไอ้วงอื่นอย่างนี้ไหม โทนเดียวกันหรือว่าเป็นแบบ ชุดที่มันถ่ายทำโปสเตอร์ออกมาแล้วมันสวย แต่ละคนบางคนมันก็ไม่สวยไง แล้วชุดมันไม่เข้ากับตัวเองไง
เรากี่ย่าน
คือเราอยากยกระดับของเราจากปีที่แล้วให้มันดีกว่า นี้
เอาคือบีบปาก บีบปาก ไปกินมันก็ดูแล้ว
ตันละสะเดอ